โอ้ ได้อยู่ตัวเนี่ย โอ้ มานอยู่ เอ้า อยู่ไสแล้วก็ข้องกะคุกูแม่ เอ้า จะว่าลืมเอามาเถอะเว้ย โอ้ย ไปเอาจักบาทกูดอกซั่น ห่วย มันสิบ่ตายบ่ตัวนี้หือ โอ้ย จะแม่นอยู่ไกล กูก็ย่านมึงใจขาดบัดนี้เนี่ย เออ กะซั่นมึงกะท่ากูอยู่นี่เด้อ เอ้า นี่ค่ะ อย่าไปแล่นเล่นใส่นะ กูจับมึงได้แล้ว จับได้ก็คือจับได้เด้อ อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ ท่ากูก่อน เดี๋ยวกูมาเอา มึงจำไว้นะ อยู่นี่ท่ากูนะ เดี๋ยวกูมา เอ้า เสียงโทรศัพท์อีหยังอีกบัดนี้เนี่ย ผู้ใดโทรมาตอนนี้ ฮะ บ่าย 3 แล้วตัวนี้ โอ้ย เอาจังได๋วะกู ก็ซั่นมึงอยู่หั่นท่ากูเด้อ กูลุ้นเลขก่อน บ่ได้ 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 บ่าย 3 แล้ว ตาย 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 มื้อสำคัญตัวนี่ ลืม ป๊าด หน้ากูคือคล้ำคือหมองแท้ โอ้ย ตาย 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 โอ้ย จังซี่มันเป็นเคสได้นี่ มือรับทรัพย์จังได๋ แล้วว่าหน้าดำหน้าคล้ำแท้ อุ้ย บ่ได้ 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 ต้องแต่งอีกจักหน่อยก่อน จังซี่ได้ไหม โอ้ย ผู้ใดฮ้องตามกูวะ อุ้ย กะซ่างดอก โอเค บัดนี้ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโขงเขตนี้ แล้วกะ สิงสถิตอยู่ในโจกโลกฟ้าอันนี้ ได้โปรดซอยลูกซอยเต้า ซอยผักซอยดัน ให้คนหมุนอยู่ในกล่องสลากหัน ให้หมุนตรงจักงวดเด้อ อันลูกหันไปคอยวนกกบักให้ตีนบ้านหันกะบ่ถึกจักงวด งวดก่อนกะซวยเป็ดซวยเป็ด ลูกมดคักมดแน่อีหลีเด้กับแนวอันนี้ งวดนี้อย่าให้พลาดเด้อขะน้อย สาธุ เอา มันมาเด้อ ฮะ ตายตายตายกูลืมอีหยังวะ ดำคือมองแท้ อุ๊ยอุ๊ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันถึกบ่ถึกสโลก โอ้ยแต่ว่ากูคือขี้คร้านไปเปลี่ยนแท้ เอ้ากระจ้างเขาสั่น <laughs> สีดำมันก็กำซับแล้ววะเอาซุมอื่นมาเสริมก็ได้ นี่สีวานเย็นเข็นทรัพย์เข็นเงินเข้าบ้าน ใช่ล่ะ อุโมงค์กูไปใช่ล่ะ โอ้ โอ้ สีส้มนี่ก็เป็นสีมงคล สีส้มอมทรัพย์ โอเค ถึกโฉลกตามตำราเรียบร้อยแล้ว สาธุโทรศัพท์กูงวดนี้ก็ขอให้มันมาดเด้อ สิ้นเดือนมานี่กูบ่มีเงินไปจ่ายค่างวดมึงดิ ให้กูมันมาดนะเฮงๆนะ เออ มื้อนี้ก็ แต่งตัวถึกโฉลกแล้ว ต่อไปนี่ก็ สิบ่เว้าคำหยาบสิบ่เว้าคำบ่สุภาพขอให้เป็นสิริมงคลให้เจ้าของได้ท้อ
นี่สีขอเงินแน่
สูสิมาขอให้หยัง มื้อนี้มื้อเลขออกสูบ่ฮู้จักบ่ ก็เจ้าบ่ให้เงินออกจากถุงตัวบักลา
ห่วยขอสำนึกก็สิบ่ได้วะ
ว้าย
เจ้าคือแต่งหน้าคืองิ้วแท้ ว่ามันสิไปเล่นลิเก <laughs> ยังเขาฝันเจ้ายาย เจ้าคือแต่งหน้าจังซี่
เอ้า ซุมสูก็ จะแม่นบ่ฮู้จักอีหยังเนาะ นี่แหละเขาว่าหั่นแต่งหน้ารับทรัพย์ แต่งให้มันถืกโฉลก สูบ่ฮู้หรือ
นี่บ่ถืกโฉลกเจ้าบ่
เออ
โอ้ย ข้อยละนึกว่ามันล่มคุบแป้ง วาย คันสิแต่งหน้าคือเจ้านี่ เอาลงกระทะทอดนี่ กรอบปานหยังแหละ
ซุมจังไรไฟไหม้เอ้ย กูหลงป่า สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ย อย่าถืออย่าสาผู้ข้าเด้อ เอาไหม เอาไหม ถือว่าเป็นบ่ได้ยิน บ่ฮู้บ่เห็นก็แล้วกันเนาะ สาธุ โอ้ย บักหล้า อันมื้อนี้หั่นเนาะ เจ้หั่นซื้อเลข เลยบ่มีเงินให้ อันฟ้าวไปไกลๆ เจ้ไป <laughs> มื้อนี้เจ้อารมณ์บ่ดี เดี๋ยวมื้อหลังเจ้สิซื้อขนมเลี้ยงดอก ไปไปไป อย่ามาขัดลาภขัดก้อยเจ้ไป
ซื้อเลขอีกแล้วดิ ซื้อเลขยามใดบ่เห็นถืกจักเทื่อ
ฮ่า นี่แหม
เอ้า ใส่คือว่าสิเว้าม่วนๆ
อุ๊ย ลืม อันเจ๊หลงป่า อย่าสาเจ๊เด้อ เอาจังซี้ ก็ซั่นเจ๊เลี้ยงก็ได้ไป อัน คันบักหล้าอยากกินขนมหั้นเนาะ ไปเซ็นเอาโลดเด้อ ร้านค้าตีนบ้านแปบ้านเจ๊ซีนี่นะ เดี๋ยวเจ๊สินำจ่ายเอง บ่ยาก แต่ว่าหั่น ให้ฟ้าวออกไปจากหม่องนี้ก่อน มันขัดลาภขัดก้อยเจ๊แหม
เอาจังซั่นบ่เจ๊
เออ ไป
ปะ เฮา เออ เจ๊
แม่นหยังล่ะ
คันสมมุติว่าเจ้าบ่ถืกเลขมื้อแลงนี่ ให้ข้อยเซ็นกับเขาเผื่อไว้บ่
ไปเซ็นมาโลด คันกูบ่ได้ถืกเลข ให้เซ็นกับข้าวมาเผื่อกูวะ
จังซั่นตั๊วจังแม่นมีแนวกินเนาะ
หาละอย่างสวย แม่นสูอยู่ซื่อๆ บ่เป็นเนาะ บ่ต้องมาเซ็นเผื่อกูดอก ไปเซ็นเพื่อสูเลย สูมาซ่อหยังกระดอกกระเดี้ยแท้ สูอยากกินแท้ขนมสูก็ไปเซ็นมากิน แต่ว่าบ่ต้องเซ็นมาเผื่อกู
บ่ให้เซ็นมาเผื่อแม่นบ่ บ่ เนาะ ไปไปไป ไปหาเซ็นขนมกิน สรุปว่าให้เซ็นมาให้อีหลีแม่นบ่ เออเจ๊
เฮ้ย กูเลยเซ็งแท้เด้ ซ่างแม่มันเถาะ ถืกบ่ถืกก็ซ่างห่ามันเถาะ ยามใดกูก็บ่เคยถืกจักเทื่อดอก ย้อนซุมจังซี่แหละมาขัดลาภขัดก้อยกูนะ ป่านี่ก็สิถืกบ่บ่นี่ เขาบ่ได้กูสิหักทิ่มมื้อนี้แหละ แม่นอีหลี โอ้ย ปลาก็บ่ถืก เลขก็บ่ถืก